ครับช่วงนี้อยู่ในอยู่ในภาวะ โควิดขาลงนะครับ อ่าหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านก็คือ เอาเครื่องเสียงมาให้งานบุญนะครับ ก็เป็นมื้อ สุดท้ายแล้วเก็บของแล้วนะครับ นะครับนี่คือ เครื่องเสียง ธรรมดาตั้งสองข้าง ตู้เบสนี่ข้างละสี่นะครับแต่ว่าตอนนี้มีมีแล้วข้างละแปดนะครับ ถ้าว่าสิออกคอนเสิร์ตนี่ได้นะครับเป็นตู้มันเป็นตู้คอนเสิร์ตนะครับ แต่ก็ประยุกต์ประยุกต์เป็น ประยุกต์เป็นตู้หนังนะครับเป็นตู้หนัง นะครับ เป็นระบบเสียงเครื่องเสียงน้อยๆ นี่คือภายในครับภายใน เวลานั้นก็นี่คือหม้องนอนหม้องพักหม้องเซาหม้องนอน นะครับนี่มิกนะครับ มิก Behringer มิกใหญ่นะครับมิกสำหรับออกคอนเสิร์ตนะครับ
เอาล่ะเด้ มื้อเช้าแหนมอยู่ว่าเห็นได้ยามาส่งโอ้ว่าสิควักว่าสิแต่งให้แต่ตอนมา
ขอบคุณหลายๆ ครับที่ทางเจ้าภาพเอา แนวกินมามาให้ส่ง ครับตอนนี้ก็ระบบเสียงก็เป็นอนาล็อกเบิดนะครับ โครงการว่าสิซื้อดิจิทัลนะครับ เอ่อกำลังสิโอนเงินให้เพิ่นล่ะ บังเอิญเพิ่นเขาทักมาบอกว่าเป็นโจรนะครับตอนนี้เขากำลังติดตามนำจับอยู่นะครับ อ่าเป็นไอ้โจรแถว แถวกำแพงเพชรนะครับ
หมดสาหร่ายนะ
เป็นโจรกำแพงเพชร ตอนนี้ก็เลยรอดโตนะครับรอดโตไป รอดโตก็คือบ่ได้โอนเงินไปให้เขานะครับ อ๋อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิเก็บของเดินทางกลับบ้าน นะครับ